สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนฝ้าวมา ฝ้าวเข้ามาแล้วก็ฝ้าวกดแชร์ค่ะรีบเข้ามารีบกดแชร์นะจ๊ะบอกไว้ก่อนว่ามาไวไปไวเข้ามาแล้วกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าหวยแม่นมากค่ะ เข้ามาแล้วกดแชร์ไปค่ะพี่น้องค่ะใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าหวยแม่นมากนะจ๊ะบอกไว้ก่อนว่ามาทันกับทันบ่ทันก็คือบ่ทันจ้ะรีบกดแชร์บอกแล้วว่าใครเข้ามาแล้วให้กดแชร์ถ้ากลัวหาหนูไม่เจอกดแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองกดแชร์ไปไหวเบิงนะเข้าใจบอ ฮึกดแชร์ไปไหวเบิงไปหน้าเฟซเจ้าของตอนนี้เลยค่ะขอคนละ3แชร์ขอคนละ3แชร์นะจ๊ะ ขอคนละ3แชร์นะคะหนู นะคะตอนนี้เลยค่ะใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยเลยค่ะ ใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยเลยจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยจ้าพิมพ์คำว่าหวยแม่นมากนะคะ เดี๋ยวแชร์ให้เจ้าของก่อนนี่หนูแชร์ให้เจ้าของก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ ผู้ใดทากับฝ่าวแชร์ใครกลัวหาหนูไม่เจอรีบแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองนะคะใครที่กลัวหาหนูไปเจอรีบแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองคนละ3แชร์เนี่ยบอกให้แชร์กับบริภาคกันแชร์พ่อเหล็กออกเลยบอกว่าโอ๊ยเสียดายบ่เห็น พอบอกให้แชร์แล้วไม่มีเลยไม่มีใครกดแชร์เลยจ้า แล้วพ่อหวยออกแล้วมาบอกว่าหนูแม่นหลังหวยออก อย่าให้ว่าวค่ะ อย่าให้ว่าวอย่าให้ว่าว บ่อยากว่าวหลายนะคะ พ่อบอกพ่อเลขออกแล้วว่าแม่นขนาดว่าซ่านพี่น้องสิให้คอยว่าจังใดล่ะคะสิให้คอยว่าจังใดล่ะคะ นะคะหนู นะคะ หนูบอกแล้วว่าหนูบ่เคยแม่นหลังหวยออกเพราะว่าไลฟ์สดแจกก่อนหวยออกอยู่แล้ว ไลฟ์สดแจกก่อนหวยออกอยู่แล้วค่ะบ่เคยมาแม่นหลังหวยออกเลยจ้ะเด้อบอกก่อนตลอดบอกก่อนตลอดค่ะไม่เคยแม่นหลังหวยออกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นหนูบอกแล้วว่าให้กดแชร์บางคนเขามาแล้วนะคะบางคนเขามาแล้วบ่แชร์นะคะ บางคนเข้ามาแล้วไม่แชร์เลยบางคนเข้ามาแล้วไม่แชร์เลยแล้วมาบอกว่าโอ้ยมันแม่นหลังหวยออกว่าซ่าพี่น้องก็ละงึดหลายเมื่อวานนี้หนูก็ไลฟ์สดแจกนะคะเมื่อวานนี้หนูก็ไลฟ์สดแจกแหกหูแหกตาเบิงเข้าสองรอบเข้าสองรอบทุกวันเลยฮานอย ฮานอยเข้าสองรอบทุกวันเลยค่ะฮานอยหนูเข้าสองรอบทุกวันเลยนะคะดูนะเลขฮานอยที่แจกไปเมื่อวานนี้ไม่ได้มีการเขียนเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นคำนวณแจกก่อนตลอดค่ะไลฟ์สดบอกก่อนตลอดไม่เคยบอกว่าเฮ้ยหวยออกแล้วกูมาบอกบ่แม่เด้อคำนวณสดๆคำนวณให้แล้วก็ให้แคปเลยเมื่อวานนี้มาประมาณ5นาทีถ้าใครได้เห็นหนูไลฟ์สดเมื่อวานนี้หนูมาประมาณ5 ถึง 6 7นาทีนี่แหละบ่ถึง10นาทีหนูมาเร็วมากนะคะเมื่อวานนี้และวันนี้หนูจะมาแบ่งปันแนวทางหวยรัฐบาลนะคะหนูจะมาแบ่งปันแนวทางหวยรัฐบาลจ้ะนะคะ กดแชร์กดแชร์หรือยัง นะคะหนูเป็นคนที่บอกว่าถ้าใครจะบอกหนูว่าเฮ้ยพ่อหวยออกแล้วถูกตลอดนะคะมีเฟซหนึ่ง หนูก็เอ้ยให้หนูขึ้นเลยนะคะหนูบอกแล้วนะคะบอกแล้วว่าฉันไม่ใช่แม่ชีที่ฉันจะได้อยู่เฉยๆนะคะนางพิมพ์มาว่า ให้เห็นแต่ตอนออกแล้วและกะถูกทุกวันว่าสั้น ให้เห็นแต่ตอนออกแล้วว่าสั้น ให้เห็นแค่ตอนออกแล้วแล้วก็ถูกทุกวันถูกทุกมื้อแล้วคอยซื้อ คู่มือเมื่อวานนี้ คอยบ่อยากบอกหนูถูก2รอบจ้ะเมื่อวานนี้หนูถูก2รอบจ้ะนะคะแต่ว่าถูกเท่าไหร่หนูจะไม่ขอบอกนะ เมื่อวานนี้หนูถูกค่ะ ถึงเท่าไหร่หนูกะสิบ่บอก นะคะ หนูบอกแล้วนะคะเวลาให้เขามาเบิ่งให้เขาเฝ้าเขามาถ้าให้แชร์รีบกดแชร์นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเลขธูป เลขธูปหนูแบ่งปันถูกต้องไหม เลขธูปหนูโพสต์ให้ถูกต้องไหมคะ เลขธูปเข้ามาแล้ว2วันที่โพสต์แจกที่หนูแบ่งปันเลขธูปเข้ามาแล้ว2วันวันแรก8008ชัดเจนมากๆเลยเมื่อวานนี้27ผู้ใดได้27กับเลขธูปแน่ ใครได้27กับเลขธูปบ้างเมื่อวานนี้เลขธูปหนูโพสต์ให้2วันแล้วเข้า2วันนะ เลขธูปหนูโพสต์2วันเข้าทั้ง2วันนะคะวันนี้หนูจะมาแบ่งปันแนวทางหวยรัฐบาลฟังดีๆนะ หนูจะมาแบ่งปันหวยรัฐบาล นางบอกว่าอะไรนะ ให้เห็นแต่ตอนออกแล้วแล้วก็ถูกทุกวัน เอ้ากะคนมันซื้อเองถูกเอง คนหนูเป็นคนที่ซื้อเองถูกเองใครไม่ซื้อหนูซื้อเลขคำนวณหนูซื้อเองนะคะหนูบอกเลยว่าหนูไม่เคยบังคับใครให้ซื้อเลขหนูนะ หนูซื้อเองหนูถูกเองมันผิดปกติมองใด มาบอกว่าให้เห็นแต่ตอนเหลงออกว่าซ่านแมนค่ะที่จริงได้เยอะกว่านั้นหนูไม่ได้โพสต์หมดนะบินที่ถูกหนูไม่ได้โพสต์หมดเฉยๆ เดี๋ยวโพสต์หมดอวดแทนอว่าสันเดี๋ยวโพสต์หมดก็อวดแทนออวดแทนอเอาเพราะใจเมเพราะใจในความอวดนะคะเพราะใจอวดเจ้าของ คนเท่านี่ก็แปลกเนาะพี่น้องจ้า เมื่อวานนี้28824004นะ2840แล้ววันนี้ก็จุดธูปไปแล้วจุดธูปแล้วนะคะ วันนี้ก็จุดธูปแล้วยังบ่ได้เบิ่ง นะคะ วันนี้มีนะเลขธูปมีนะ เดี๋ยวปล่อยน้ำออกก่อนค่ะ บ่แบ่งปันซ้ำข่อยสั่ง บ่แบ่งดอก หนูไม่แบ่งเลยนะบอกก่อนนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันรัฐบาล ฮานอยบ่แจกค่ะ ฮานอยบ่แจกซื่อๆนี่พอใจ ฮานอยจะลงกลุ่มอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ายังไม่คำนวณวันนี้ยังไม่คำนวณฮานอยจะลงกลุ่มอย่างเดียวและวันนี้จะแจกแค่รัฐบาล พอใจบ่แจกซื่อๆให้มันบอกว่าแม่นหลังหวยออกนี่แหละค่ะหลังหวยออกหนูถึงจะมาโพสต์ นะคะหลังหวยออกหนูถึงจะมาโพสต์นะ ไอพวกบ้าน้ำลายอันนี้คืออะไร เดี๋ยวพวกบ้าน้ำลายนี่อันพูดให้หนูหรือพูดใส่ใครคะคุณวณี พวกบ้าน้ำลายอันนี้ช่วยกรุณานะคะ ช่วยกรุณาบอกหน่อยว่าพวกบ้าน้ำลายคืออะไร นะคะพวกบ้าน้ำลายคืออะไร งงอ่ะงงมากๆงงแฮง นะคะ งงมากๆเลยที่พิมพ์ว่าพวกบ้าน้ำลายคืออะไรนะ คะรบกวนระบุชื่อนะคะถ้าพูดใส่หนู หนูจะได้อธิบายถูกนะคะ ถ้าพูดใส่หนูหนูจะได้อธิบายถูกเด้อ นะคะกรุณาเว้ามานะจ๊ะมา รัฐบาลงวดนี้ขออนุญาตคำนวณเป็นแนวทางฟังดีๆนะหนูไม่เคยฟันธงหนูไม่เคยแม่นหนูไม่เคยฟันธงแล้วหนูไม่เคยแม่น หนูไม่เคยบอกว่าตัวเองแม่นนะคะหนูไม่เคยบอกว่าตัวเองแม่นแล้วหนูก็ไม่เคยฟันธงว่าเลขหนูจะเข้า ขออนุญาตแบ่งปันเป็นแนวทางถ้าเข้าใจคำว่าแนวทางอ๋อว่าเขาตกใจเบิร์ดดูว่าหนูนะว่าเขานั่นเองโอเค นะคะ คำว่าแนวทางของหนูคือหนูบ่แม่นเทวดาหนูบ่แม่นอาจารย์จ้ะ หนูไม่ใช่เทวดาหนูไม่อาจารย์แต่หนูอยากแบ่งปันเฉยๆนะคะกำลังจะคำนวณรัฐบาลให้ไม่รีบเนาะ นะคะไม่รีบนะคะเพราะว่าวันนี้วันหยุดผู้ใดฝ่าวก็กดออกไปก่อนหนูบอกแล้วคนที่กดออกไปคือคนที่ไม่มีบุญวาสนากับหนู เมื่อวานนี่หนูมา5 นาที5 นาที600คนดู นะคะ5 นาที600คนดูค่ะ5 นาที600คนดูเมื่อวานนี้นะหนูมา ผู้ใดกดออกไปแล้วสร้างเขาหนูบ่ได้สนใจหนูสนใจเฉพาะคนที่ดูหนูอยู่ตอนนี้ นะคะหนูอะสนใจเฉพาะคนที่ดูหนูตั้งแต่ต้นจนจบได้ นะคะหนูสนใจเฉพาะคนที่ดูหนูตั้งแต่ต้นจนจบได้ เมื่อวานนี่หนูกระถึก2 รอบแต่หนูบ่บอกว่ารอบละเท่าใดแค่นั้นเอง หนูบ่บอกเด้อเล่นจริงซื้อจริงอะไรจริงแต่ไม่อยากอวดเยอะอวดเยอะเดี๋ยวเขาจะว่าโอ้ยอวดเทนอว่าสั่น อวดหลายเดี๋ยวเขาจะบอกว่าอวดเทนอ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ค่ะเอาเมื่อใดอารมณ์ดีก็สิแจกค่ะอะไรเมื่อใดอารมณ์บ่ดีก็บ่แจก บางวันหนูโพสให้แค่เลขธูปถูกต้องไหมคะ บางวันหนูโพสให้แค่เลขธูปเลขธูปเข้า2 วันติดแล้วมื้อแรกที่หนูแบ่งปันคือ8008ชัดเจนมากๆเลยเมื่อวานนี้27หนูเห็นเป็น276เมื่อวานนี้นะเลขธูปเมื่อวานนี้หนูเห็น276แต่เลขธูปวันนี้หนูจะไปโพสให้ที่หน้าเฟซเท่านั้น นะคะหนูจะไปโพสให้ที่หน้าเฟซเท่านั้นไปกดติดตามเฟซหนูไว้เนี่ยหนูจะเอาเฟซตัวจริงให้ นะคะไปกดติดตามเฟซหนูไว้ถ้าไม่อยากพลาดนะคะนี่ค่ะไปกดติดตามเฟซหนูไว้หนูจะโพสที่หน้าเฟซ นะคะหนูจะโพสที่หน้าเฟซให้นะคะสำหรับเลขธูปนะคะ ส่วนแนวทางหนูจะคำนวณก่อนเพราะว่าหนูยังไม่คำนวณไปกดติดตาม Facebook หนูไว้ก่อน นะคะไปกดติดตามเฟซหนูไว้ค่ะถ้าบ่อยากพลาดเด้อผู้ใดกดออกไปแล้วก็สร้างเขาบ่ได้สดอดอวนแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจด้วย นะคะ อ่ะไปกดติดตามค่ะทีนี้ฟังดีนะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลจะคำนวณให้ตอนนี้ แนวทางหวยรัฐบาลจะคำนวณให้ตอนนี้เน้นๆหนักๆเน้นๆอนัดฟันฟันเน้นๆหนักๆเน้นๆอนัดฟันฟัน นะคะฟังดีนะไปกดติดตาม Facebook หนูไว้ถ้าไม่อยากพลาดและตอนนี้หนูจะแจกแนวทางหวยรัฐบาลก่อน ถ้าผิดหรือถูกหนูขอโทษขออภัยนะ ถ้าผิดหรือถูกขอโทษขออภัยนะคะอ่ะฟังดีๆค่ะ มา ตัวนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาล แนวทางหวยรัฐบาลเข้าใจคำว่าแนวทางกันทุกคนนะจ๊ะ ทุกคนต้องเข้าใจคำว่าแนวทางเนาะ นะคะแนวทางก็คือแนวทางอะไรจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้มีอย่างไรจ้ะ แนวทางก็คือแนวทาง นะคะถ้าแนวทางก็คือแนวทางนะ เข้าใจเนาะทุกคน นะคะทุกคนเข้าใจคำว่าแนวทางใช่ไหม แนวทางของหนู นะคะ คือหนูไม่รู้นะคะหนูไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรนะคะ คือหนูบอกหัวว่าหวยมันสิออกหยังอยู่แล้วเข้าใจคำว่าแนวทางของหนูเนาะหนูคำนวณให้ตามสูตรนะคะ หนูคำนวณให้ตามสูตรเลขตามสูตรคือเลขคำนวณนะจ๊ะ เลขตามสูตรคือเลขคำนวณนะคะถ้าใครไม่ชอบกดนี้กดผ่านไปได้เลยค่ะนะคะ แนวทางหวยรัฐบาล 1,300 คนกดแชร์ไปค่ะกดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่า หวยแม่นมาก เลขของหนูมีเขามีหลุดค่ะมีเข้าแล้วก็มีหลุดมีพิษมีถือ บ่ได้เข้าทุกงวดเด้อเลขของหนูไม่ได้เข้าทุกวันนะเลขของหนูไม่ได้เข้าทุกวันนะคะหนูแจ้งไว้ก่อนนะเลขของหนูมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ นะคะเลขของหนูมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะวันนี้มือนี้ละ สิขออนุญาตปล่อยค่ะ จะขออนุญาตปล่อยแนวทางหวยรัฐบาลซึ่ง ไม่คำนวณเยอะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะคะ บ่อยากคำนวณหลายคำนวณหลายแล้วกันเลขมันก็ไปเป็นพี่บ้า คำนวณหลายกันเลขปีนไปปีนมาอยู่ นะคะคำนวณเยอะเลขปีนไปปีนมาแล้วโอ้ว่ะ บ่อยากคำนวณหลายเลขคำนวณงวดนี้ได้ตัวเด่นนะคะฟังดีๆนะของหนูได้เด่น4กับ2งวดที่ผ่านมา ได้3กับ0เข้า3งวดนี้ได้4กับ2หนูกับบ่หัวว่ามันจะมาบ่หนูก็ไม่รู้ว่า4หรือ2จะมาไหมนะคะฟังดีๆนะ คะ หนูไม่รู้ว่า4กับ2จะมาไหมแต่งวดนี้หนูคำนวณได้4กับ2นะคะแจ้งตัวเด่นไว้ก่อนนะหนูขออนุญาตแจ้งตัวเด่นไปก่อนนะคะ ทีนี้เลข4กับเลข2พี่ชมมักตัวใดวะซ่าน ขออนุญาตคำนวณเบิ่งก่อนเด้อเลข4กับเลข2จะมาไหมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณดูก่อนนะ งวดที่ผ่านมาได้3กับ0 3มางวดที่ผ่านมา3กับ0 3มานะคะแต่งวดนี้มี4กับมี2บ่รู้ว่าจะมาบ่หนูไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะ หนูไม่รู้ว่า4กับ2จะมาไหมนะคะฟังดีๆนะจะคำนวณให้ นะคะจะคำนวณให้นะ หนูคำนวณให้เป็นแค่แนวทางจากพี่น้องจ๋า นะคะถ้าเลขมันล็อกยังไงเลขหนูก็ไม่เข้านะ ถ้าเลขมันล็อกยังไงเลขหนูก็ไม่เข้าขออนุญาตดูเลขย้อนหลังแป๊บหนึ่งค่ะ เลขย้อนหลังเลขย้อนหลังหนูคำนวณจากสถิติย้อนหลังนะคะหนูคำนวณจากสถิติย้อนหลังถ้ามันเป็นตามสูตรถ้ามันเป็นตามสูตรนะคะ93จะตามด้วย76นะ ถ้าเป็นตามสูตรนะคะ98จำด้วย86อันนี้เอาเลขตามสูตรก่อนเอาเลขตามสูตรที่แบบ เนี่ย เลขฮานอยหนูก็คำนวณตามสูตรนะคะฮานอยหนูก็คำนวณตามสูตรถ้าเป็น93จะต้องตามด้วย76ถ้าเป็น8998จะตามด้วย86ถ้าเป็น83จะตามด้วย86เนี่ย เลขตามสูตรที่หนูมัก ถ้าเป็น97จะต้องตามด้วย41อ่ะหนูอธิบายนะคะฟังดีๆนะ เลขอธิบายเลขอธิบายฟังดีๆ ถ้ามันเป็นตามสูตรถ้าเลขมันไม่ล็อก นะคะถ้าเลขมันไม่ล็อกเลขหนูจะต้องมาตามสูตรนะคะขออนุญาตดูปีที่แล้วออกอะไรปีที่แล้ววันที่16ตุลาออก6415นะคะ6415ความน่าจะเป็น นะคะความน่าจะเป็นเลขออกวันนี้เลขออกวันที่เท่าใดเลขออกวันศุกร์ว่าซั่นพี่น้อง เลขออกวันศุกร์1หามันสิเป็นหยัง88 1661อ่ะหนูขออนุญาตใส่นะฟังดีๆฟังดีๆเด้อเลขคำนวณยากมาก64 68 86นี่หนูมักหลายหลายเด้อหนูมักหลายมากหนูมักหลายค่ะนะคะหนูมักหลายถ้ามันเป็นตามสูตรนะ ถ้ามันเป็นตามสูตรนะคะถ้ามันเป็นตามสูตรเบิงเด้อเลขหนูไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่ว่าเลขมันออกวันพระถูกต้องไหมคะ เลขวันพระคำนวณยากมากพี่น้องจ๋าเบื้องหน้าหนูก่อนขออธิบายเด้อขออธิบายเลขวันพระหนูย่านเลขเบิ้ล หนูกลัวเลขเบิ้ลหนูกลัวเลขเบิ้ลนะเขาบอกว่าเลขตรงกับวันพระค่ะพี่ชมค่ะเลขวันพระน่าจะติด8ติด9นะคะเลขวันพระน่าจะติด8ติด9แหละใช่ไหมเลขวันพระน่าจะติด8ติด9 564นี่แหละค่ะ564นี่แหละหนูเคยพลาดถึง3ตัวตรงนี่แหละค่ะ564นี่แหละหนูถึง3ตัวตรงงวดนั้นหนูได้มา3ตัวตรงหนูงวดนั้นหนูได้3ตัวตรงได้ประมาณแสนหรือ200,000นี่แหละงวด564งวดที่มันออก564หนูถูก3ตัวตรง งวดที่มันออก564หนูถูก3ตัวตรงงวดนี้แหละจำได้เลยค่ะได้แสนกว่าบาทหรือ200,000นี่แหละค่ะได้แสนกว่าหรือ200,000นี่แหละ นะคะ ได้แสนกว่าหรือ200,000นี่แหละนะคะทุกคนจ๋า นะคะนี่แหละค่ะงวดที่มันออก564นี่แหละหนูจำได้เลย564กับ15 15หนูไม่ถูกนะคะ15หนูไม่ถูกหนูถูก564 3ตัวตรง หนูถูก564 3ตัวตรง งวดนี้พร้อมยัง งวดนี้พร้อมไหมคะพร้อมถูกกับหนูไหม <laughs> พร้อมถือกับหนูบอ ถ้าเบิ้ลล่ะคะถ้ามาเบิ้ลล่ะคะพี่ชมจะเป็นตัวไหนแมนถ้ามาเบิ้ลพี่ชมคิดว่าจะเป็นตัวไหนวะซ่าน บ่มักเลขเบิ้ล6699ซื้อไปเลย เลขพี่น้องก็น่ากดแมนค่ะนะคะเลขพี่น้องก็ได้ พี่น้องหนูบอกเลยว่าเลขของหนูมีเขามีรุดนะคะเล่นอย่างมีสตินะ 1,700 คนกดติดตาม เฟซและการกดติดตามเพจหนูไว้กดติดตามเพจหนูไว้ทำไม่อยากพลาด เลขคำนวณเด้อเลขคำนวณ3ตัวกำลังสิหายค่ะตอนนี้กำลังจะให้เลข3ตัวถ้าใครไม่รีบก็รอก่อนถ้าใครรีบออกไปแล้วไม่ได้นะ ถ้าผู้ใดฝ่ากดออกไปแล้วบ่ได้เด้เสียใจเด้เสียใจเด้ ถามว่าถึงจะด่ากันเด้อถ้าเป็นเบิ้ลหนูชอบ6699บ่แมนมักดอกหนูกัน66กับ99ถ้าเป็นเบิ้ลนะ564 3ตัวตรงค่ะ ปีที่แล้วถึง564 3ตัวตรง ปีนี้ขออีกนะแม่ ขออีกเซต3ตัวตรงนะแม่ขออีก3ตัวตรงนะแม่ งวดนี้นะ บอกเลยว่า ไปเล่นรถ6 5 6 6 5มาบ่65หรือ56โอ้ยพี่น้องมันต้องเบิ่งในนี่แหมเดี๋ยวหนูขออนุญาตดูในนี้ก่อนได้ไหมหนูขออนุญาตดูในนี้ก่อนได้ไหมหยุดดูในมือถือก่อนได้ไหมตรง564หนูขออนุญาตดูนะเลขตรงกับวันศุกร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตพักแป๊บนึงพักหน้าจอแป๊บนึงนะ67กับ86 67กับ86 67กับ86ที่ชอบส่วนตัวนะคะเดี๋ยว หนูไม่รู้ว่าหนูจะทำเลขตรงไหมนะ7667 7667 764 764มาแน่นอนเลขหนูมาแน่นอน <laughs> เลขหนูมาแน่นอน หยอกหยอกหยอก 1,800 คน นะคะจำได้ถูก64กับเจชมนะคะ <laughs> เอ้ยพี่น้องค่ะคำนวณยากแห้งรัฐบาลคำนวณยากมากเลยนะ หนูบอกเลยว่ารัฐบาลคำนวณยากมากเลยนะ 1,700 คนกดแชร์ไปหนูขอ 2,000 คนดู หนูขอ 2,000 คนดู หนูขอ 2,000 คนดูหนูจะคำนวณเลข3ตัวให้จ้ะ กดแชร์ไปค่ะแม่จ๋าหนูขอ 2,000 คนดูถึงไหมคะหนูขอ 2,000 คนดูถึงไหมคะใครกดออกไปแล้วช่างเขาปล่อยเขาไปช่างหัวเขานะคะใครกดออกไปแล้วช่างเขาหนูก็ปล่อยเขาไปบ่ได้สนอ่อนอัวอย่าไปใส่ใจจ้ะ ไม่ได้สนอ่อนอัวอย่าไปใส่ใจ3ตัวเราเล่น เดี๋ยว3ตัวเดี๋ยวคำนวณให้ก่อน เดี๋ยว3ตัวหนูคำนวณให้ก่อนตอนนี้เลยนะคะหนูขอ 2,000 คนหนูขอ 2,000 คนเพราะฉะนั้นช่วยกันกดแชร์ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่าหวยแม่นมากได้ไหมคะ กดแชร์ไปแล้วพิมพ์คำว่า หวยแม่นมาก ได้ไหมคะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ86กับหัวเป็น89วสันได้นะได้นะก็ได้นะ งวดนี้ถ้าไม่เลขพี่น้องก็จะมาเบิ้ลนะ ถ้าไม่เลขพี่น้องก็จะมาเบิ้ลนะถ้าไม่มีพี่น้องก็จะมาเบิ้ลนะจ๊ะ งวดนี้ออกวันศุกร์เลขจะมาสูงเลขจะมาสูง นะคะเลขจะมาสูงนะวันศุกร์เลขจะติด8ติด9นะ เลขวันศุกร์ติด8ติด9หนูเว้าไปซื้อๆนั่นละพี่น้องคะหนูกับบ่หัวเลขมันจะมาบ่เด้อหนูขอ3ตัวตรง นะจ๊ะ งวดนี้ขอ3ตัวตรงๆขอ3ตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เลขงวดนี้ถ้าติด8ติด9เนี่ยจะให้ไปตามหาลอตเตอรี่ไว้เลยเลขมันบ่ได้ไปไสไกลเนาะพี่น้องเนาะเลขไม่ได้ไปไหนไกลเลยเลขมาแต่เลขตัวเก่าแม่พี่น้องจ้ะ เลขมาแต่ตัวเก่า นะคะ7 8 9 8กันล็อกเลยจ้ะ น่ากลัวอยู่นะ7898เลขตายานอยู่เด้อ7898เลขน่ากลัวอยู่นะ สังเกตเบิ่งแล้วว่าเลขมันจะออกแต่เลขตัวเก่าเลขมันจะออกแต่เลขตัวเดิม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 แล้วก็เดิมเดิม นะคะ ในเว็บอันแล้วว่าสัตว์อันเร็วแท้ อันเร็วโพดพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าใด วันนี้วันที่เท่าไหร่ โอ้ยอันเร็วโพดเนาะพี่น้องเนาะงึดหลาย ไปตามหาลอตเตอรี่เอาสะดอก8998นี่ เลขอันเลขดังทุกงวดเลยเนาะ หนูชอบส่วนตัวเด้อชอบส่วนตัวที่หนูวงกลมให้นี่แหละค่ะหนูชอบส่วนตัวที่หนูวงกลมให้นะ8998อันทุกงวดอันโพดอันโพอันมักโมอันมักแตง อันเพียงกระดอกกระเดียอันโพดอันโพแล้วพี่น้องเอ้ย98เหลือบาทละ20อันแล้วถ้าบาทละ20แนะนำไม่ต้องซื้อนะถ้า98บาทละ20แนะนำไม่ต้องซื้อถูกมันจะออกก็ช่างมันแล้วก็ไม่ต้องเสียใจ ถ้ามันออก98บาทละ20ไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เพราะว่าถ้าได้บาทละ20ไม่ต้องไปเสียใจนะไม่ต้องซื้อมันเลย ไม่ต้องซื้อมันเลยนะหนูบอกเลยนะหนูไม่ให้ซื้อเลยนะ นั่นแหละค่ะเลขตัวอั้นเลขตัวปิดมันจะออกค่ะ เลขตัวอั้นเลขตัวปิดมันสิออก นะคะเลขตัวอั้นเลขตัวปิดมันมักสิออกเพราะฉะนั้น รัฐบาลจะกินอย่างเดียวหรอคะเจ้ามือจะกินอย่างเดียวหรอคะ เจ้ามือจะกินอย่างเดียวหรอคะไม่ต้องเล่นนะคะบาทละ10 20ไม่ต้องเล่นนะคะแนะนำไว้ก่อนว่าไม่ต้องเล่น แจ้งไว้แล้วนะว่าไม่ต้องเล่นถึงมันออกก็ไม่ต้องไปเสียใจเพราะว่าเลขมันล็อก ถ้าเลขมันล็อกออก8998คือล็อกชัวร์ฟันธงกล้าการันตีตรงนี้เลย เลขที่เจ้าไม่รับก็คือเลขมันล็อก ออกตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเสียใจค่ะนะคะออกตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเสียใจ ถ้า8998มาไม่มานะซื้อ99ซื้อ99ฟังดีๆนะ9889อันบาทละ20ไม่ต้องซื้อไปซื้อ99ไปซื้อ99เด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินหนูบอ นี่ซื้อ99เลย99นะ99เขียนให้ก่อนลงวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่11 11/10หนูเคยแจ้งไปแล้วนะ งวดที่มันออก75งวดที่ออก75คนซื้อ65หลายมันจะออก75นะ งวดที่มันออก75หนูบอกว่าคนซื้อ6556เยอะมันจะไปออก75ถ้างวดนี้8998มันจะล็อกออก89จริงๆก็ช่างหัวมัน หนูให้ซื้อ99หนูเอาไปสละ <laughs> หนูเอาไปสละพี่น้อง 8998บาทละ10 20ผู้ใดสิไปซื้อ เจ้ามือผัดปิดรับบ่ซันเจ้ามือบ่รับบ่ซัน โอ้ย ไม่ต้องไปซื้อค่ะ ช่างหัวมัน นะคะ ใครมันออกก็ไม่ต้องเสียใจเด้ใครมันล็อก อะไรก็ล็อกได้เหมือนเดิมค่ะอะไรก็ล็อกได้เหมือนเดิมนะ59ยังล็อกได้เลยจ้ะ เลข59เจ้ามือมันไม่รับมันปิดเลยค่ะ นะคะเจ้ามือไม่รับมันปิดเลยค่ะ ขนาดหาเก้าเลขล็อก คนที่เขาอยู่วงการหวยเขาจะรู้ดีนะ คนที่เขาอยู่วงการหวยจะรู้ดีนะคะ เอาสิแจกได้บัดนี้เอาเหล็กไปซ้ำนี่แหละไม่ต้องเอาเหล็กหลายตัวดอกพี่น้องเหล็กยังบ่ได้ฝัน อ๋อมีฝันโยงมานี่ วันนี้ฝันแปลกๆฝันว่าเลขออก13เด้อตามห้าน้อยให้หนูแน่ ฝันแปลกๆฝันว่าเลขออก13ว่าซ่านตามห้าน้อยให้หนูแน่เด้อ ตามห้าน้อยให้หนูหน่อยนะ หนูฝันแปลกๆฝันว่าเลขออก13หนูสิซื้ออยู่ห้าน้อย13ว่าซ่าน ฝันผิดสังคะฝันว่าเลขออก13 13นี่มันมาได้อยู่เด้13มันจะมาไหมเนาะ13 13เนี่ยนะ13เคยเห็น13อยู่ตรงไหนวะ คอยมากค่ะ67 68 86 68 67 86มักส่วนตัวเด้อ โอเค อ่ะ นะคะให้ทุกคนแคปเลยค่ะนะคะให้ทุกคนแคปเลย 1,900 คนแคปเลยค่ะผู้ใดแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาได้เลยจ้า ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณนะคะใครที่แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาได้เลย ผู้ใดแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมาได้เลยนะจ๊ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณมาได้เลยจ้า อยู่ไส
น้ำกำ
เนี่ยไปส่วนอีก
นอนอยู่งานด่วน มายังบุคคลอยู่นี่ มาไหนนะมาได้ไหม
บ่ไป
ได้ไหม
บ่
อยู่เส้นชัย ยัดมาหรือกับพ่อกัน มาเลย
แค่นี้แหละ
อะไรไหม
บ่เฮ็ดงานอยู่แค่นี้แหละ
ฮะ
เฮ็ดงานอยู่แค่นี้แหละ อ่ะแคปเลยค่ะ